สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูฟ้าในรายวิชาคณิตศาสตร์ คาบนี้เราจะมาทบทวน เลขศูนย์ถึงเลขสิบกันค่ะ มาดูซิว่าตัวเลขไทยอาราบิกแตกต่างกันยังไง ไปกันเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ เราไปนับพร้อมกันเลยนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่นับตัวเลขอาราบิกกับครูฟ้าไปแล้ว ครูอีทมีสไลด์สั้นๆ ที่เป็นคลิปเกี่ยวกับตัวเลขไทยจำนวน ศูนย์ ถึง สิบ มาให้เด็กๆนับแล้วก็เปรียบเทียบความแตกต่าง ระหว่างตัวเลขอาราบิกกับเลขไทยว่ามีความแตกต่างกันยังไง ไปกันเลยค่ะจำนวน ศูนย์ ถึง สิบ ศูนย์อาราบิก ศูนย์ไทย สออูนยยักษ์การันศูนย์ หนึ่งอาราบิก หนึ่งไทย หอนออืองอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง สองอาราบิก สองไทย สอองอสอง สามอาราบิก สามไทย สออามอสาม สี่อาราบิก สี่ไทย สออีสีไม่เอกสี่ ห้าอาราบิก ห้าไทย หออาหาไม่โทห้า หกอาราบิก หกไทย หอโอกอหก เจ็ดอาราบิก เจ็ดไทย จอเอะดอไม้แต่คูเจ็ด แปดอาราบิก แปดไทย ปอแอดอแปด เก้าอาราบิก เก้าไทย กอเอาเกาไม้โทเก้า สิบอาราบิก สิบไทย สออิบอสิบ ขอบคุณค่ะ
คำนวณกันเสร็จแล้วเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดหน้า เก้า ถึงหน้าที่ สิบ แล้วส่งลงไลน์กลุ่มด้วยนะคะ
ค่ะ ทีนี้เด็กๆเปิดงานในหนังสือของตัวเองขึ้นมานะคะ หนังสือคณิตศาสตร์หน้าที่ เก้า อ่ะ ข้อที่สาม ให้เด็กๆสังเกตดูว่าในจานแต่ละจาน ดูซิว่าจำนวนของคัพเค้กมีอยู่กี่ชิ้น อ่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง ครูอีทจะให้ดูจานใบนี้มีคัพเค้กไหมคะ ไม่มี ไม่มี เพราะฉะนั้นจำนวนที่ไม่มีอยู่เลย ให้เติมหมายเลข ศูนย์ ต่อไปลองมานับหน่อย จานต่อไปมีเค้กอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย หนึ่งชิ้นค่ะ เติมหมายเลขหนึ่ง ต่อไปจานที่สอง เอ๊ะ มีคัพเค้กกี่ชิ้นนะ หนึ่ง สอง สองชิ้นเติมหมายเลขสองค่ะ ทีนี้มาดูจานต่อไป มีเค้กอยู่กี่ชิ้นเอ่ย หนึ่ง สอง สาม จำนวนสามชิ้นเติมหมายเลขสาม จานสุดท้ายแล้วค่ะ เค้กขี่กี่ชิ้นคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เติมหมายเลขสี่ อ่า ตัวอย่างคุณครูทำให้ดูแล้ว หนึ่งข้อ ข้อต่อไปเด็กๆนับเองนะคะ ต่อไปมาลองนับหน้านี้ของเรา หนังสือหน้านี้เปิดมาหน้าที่สิบ มีหนึ่งกับศูนย์ ให้เด็กๆนับภาพสัตว์ด้านล่าง แล้วเขียนตัวเลขอาราบิกลงไป ตัวเลขอาราบิกเป็นยังไงนะ ต้องคู่กันกับตัวเลขไทยด้วย ทีนี้มาดู ข้อที่หนึ่ง ตัวอย่าง ลองนับอะไรดีนะ ครูอีทจะลองนับเต่าค่ะ เต่าสีเขียวมีกี่ตัวเอ่ย หนึ่ง สอง สองตัว เติมหมายเลขสองอาราบิก ตามด้วยหมายเลขสองไทย คำว่าสองเขียนยังไงคะ ลองสะกดหน่อย สอ อ งอ สอง ตัวอย่างแค่นี้ง่ายๆ หนึ่งข้อนะคะ ที่เหลือเด็กๆทำเองนะคะ สู้ๆค่ะ
หวังว่าเด็กๆจะทำคะแนนได้เต็มทุกคนนะคะ บ๊ายบาย